สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิม <laughs> หนาวแล้วเนี่ยพี่น้องกล้องสั้นๆอยู่เนี่ยค่ะมื้อเย็นไปหมดแล้ว สาวเฉิมกับสิพาพี่น้องเนาะค่ะ มาเฮ็ดเมนูหยังเหรอ
เยอะอีกเหรอ
<laughs> โอ้เสียงสั่นพี่น้องเฮ็ดเมนูโหยค่ะ
กะทิพริก
หนาวค่ะ
กระเทียม
ตำกระเทียมตำพริกก่อนเลยเด้อค่ะมื้อนี้สิโหยนี่พี่น้อง
เยอะเป็ดเถอะ
โหยเป็ดค่ะนี่พี่น้องมื้อนี้สิโหยเป็ดเด้อค่ะพี่น้องกันถามเข้ามาหลายอยู่เนาะค่ะว่าโหยคือเป็นอาหารอีหยังเนาะค่ะเป็นอาหารนี่ล่ะพี่น้องอาหารอิสานเนี่ยส่วนหลายเพิ่นจะเฮ็ดกินเนาะค่ะ ก็จะมีเครื่องโหยตามร้านก็จะมีดังนี้เลยเด้อพี่น้องอันนี้เราหาเองเนี่ยค่ะ
พริก กระเทียม
พริกกระเทียมตะไคร้ที่เป็น
ตะไคร้ใบมะกรูด
เครื่องเทศเนี่ยค่ะ ตำเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวสาวเฉิมสิพามาถ่ายเบิ่งตอนอันนี้อีกเนี่ยค่ะตอนนั้น ลงอยู่เรื่อยแหล้วเนาะเธอเนาะนี่ล่ะค่ะ
แม่ลองเยอะ
แต่ว่ากับพี่น้องก็ยังบางท่านเพิ่นก็ยังอยากรู้อยู่ว่าวิธีโหยเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะค่ะเดี๋ยวให้นายหัวดำตำเครื่องไปก่อนค่ะ มาบัดเนี่ยค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะก็จะมีเครื่องตำนี่อีกค่ะ
พริกไทยเถอะ
พริกไทยเม็ดนะคะพริกไทยแห้งนะพี่น้อง
ตำพริกไทยครับ
ตำพริกไทยก่อนค่ะ มาค่ะบัดนี้พี่น้อง โอ้ค่ะมึงดูค่ะ
พริกแกงครับ
พริกแกงเด้อค่ะ มีพริกแกงมีอันผงพะโล้ผงกะหรี่เนาะเธอเนาะ
แม่พริกแกง ผงกะหรี่ครับ
น้ำกระเทียมดองค่ะเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องโยย บางมันมีร้านขายทั่วไปเพราะน่าจะมีทั่วไปเด้เนี่ยพวกเนี่ยค่ะ
มีทั่วไปเถอะ
นี่ บ่ต้องให้เพิ่นจัดให้ก็ได้พี่น้องไปซื้อตามที่ว่าเขาอั่นเอามาเนี่ยค่ะ
นี่ ผงกะหรี่ครับ
ผงกะหรี่ แล้วก็มีอั่น
ผงพะโล้
ผงพะโล้ค่ะ
ครับผงพะโล้
ค่ะ ใส่เลย นะคะ มีอิหยังแหน่เนาะเธอเนาะผงพะโล้นี่เนาะ
ผงพะโล้จักเป็นหยังมันบ่นู่น
ตำไปเลยเด้อค่ะ
ใส่เป็นบัดนี้เป็นผง
ผงพะโล้ก็มีอีกเนาะ
แม่นเถอะอันนี้เป็นซอง
เป็นผงก็มีแล้วก็เป็นไม้ก็มีค่ะใส่ไปเลยพี่น้อง
มันจะมีสีต่างกันนี่
โอ้ยหนาวหลายพี่น้องตำก่อนเด้อค่ะ มาค่ะบัดนี้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
ครับหอยเนาะ
มาปรุงเด้อบัดนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปเป็นการปรุง มีซอสหอยรสดีเนาะเธอเนาะ
ซอสหอยรสดีหน่อย
รสดีหมดสองหน่อยเด้อค่ะโอ้ยพี่น้องเย็นหลาย
หลายหนาว
มื้อนี้จะเสริมสิฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวพักผ่อนกันค่ะ มันหนาวหลาย
ซองเลย
ลูกก็เอาเข้าในตู้หมดมื้อเนี่ย ใส่หม่งเด้อนี่พี่น้องอยู่หลังกล้องน่ะค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะเครื่องมันอาจจะหลายแหน่แต่ว่ามันก็แซ่บเนาะเธอเนาะ
แซ่บ
โหย ใส่จักครึ่งหนึ่งเนาะเธอเนาะ
ลงมาเครื่องบ่
มาครึ่งหนึ่ง
ต้องหลายแล้ว พอแล้ว
พอละ
แล้วก็ใส่หัวที่หลัง
ค่ะ เครื่องหลายๆโหยมันจะหอมค่ะ พี่น้องเพิ่นว่าเป็นอาหารอิหยังก่อนล่ะ
เวียดนามอ่ะ
ลาวบวกเวียดนามเนาะเธอเนาะ
ชูรสหน่อยนึงเถอะ
ชูรสหน่อยหนึ่งค่ะ
อ๋
นี่ค่ะเครื่องเรียบร้อยแล้วเฮาก็ราดเลยเด้อค่ะราดเป็ดที่ว่าไอ้ที่ว่าเฮาเฮ็ดนี่เลย นี่ โอ้มื้อนี้เครื่องแข็งดีเนาะ เธอสิได้เติมน้ำหน่อยนึงเด้อ
เติมน้ำอยู่เถอะ
อ๋อเธอยังไม่ได้ใส่น้ำเลยติ
แม่เลยเดี๋ยวคนกัน
<laughs>
คนเลย
คนก่อนค่ะคั่วเรียวคั่วเรียวปกติเขาจะเอาลงในครกเลยก็ได้เด้อค่ะ
เติมมันหลายก็โคก
<laughs> ไปข้างหม้อเลยไปเนี่ยค่ะ นี่เด้อพี่น้องตั้งหม้อเด้อค่ะตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วเฮาก็ไอ้นี่ค่ะเนี่ย เติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ โอ้พี่น้องมึงดูค่ะ โคตรละบัดเนี่ย ถ้าเปื่อยจังน้อยแล้วเฮาก็ใส่กะเพราแล้วเนาะค่ะ หนาวพี่น้อง สุกแล้วบัดเนี่ยพี่น้องเนี่ยค่ะหน้าตาโยยเด้อค่ะ ยั่วๆติค่ะพี่น้องไปค่ะไปกินข้าวนำกันมื้อนี้หุงข้าวค่ะหนาวๆกินเมนูง่ายๆนี่ล่ะพอละค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องเนื้อกินเฮามื้อนี้เนาะค่ะ โยยค่ะโยยเป็ดเนาะค่ะแล้วก็ไข่เจียว อันนี้ก็จะเป็น ยำปลาหมึกใส่มาม่าค่ะข้าวสวยมื้อนี้พี่น้อง นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะมึงดูค่ะหนาวแฮงมื้อนี้จักใส่หยังต้องใส่หยังล่ะบ่รู้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็กินข้าวแล้วก็สิ
ดีครับ
อาบน้ำอาบไหน อาบอยู่บ่เธอย้ำหนาวย้ำ
อาบเพิ่งก่อน
<laughs> อาบน้ำคือเก่าเด้อพี่น้อง บางมื้อก็ต้มน้ำอาบค่ะต้มน้ำใส่หม้อหนึ่ง แต่ว่าก็ถือว่าสะสมมากก็ยามร้อนเด้อค่ะขอเลือกยามหนาวซะ ข้าวหุงไม่มากก็จนเย็นเนาะ <laughs>
เย็นเลย แล้วก็ตักออก
ข้าวหุงไม่แม่ก็จนเย็นพี่น้อง ครับผม โยยแซ่บๆพี่น้อง ยำปลาหมึก
หนาว
หนาว เว้าถึงเรื่อง YouTube แล้วเนาะพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เอ็นงั้นก็ล่ะเถอะ
บางเช่นครับ
พี่บ่าวเคนนำเด้อค่ะ พี่บ่าวเคนอีสานพ่อกระเทินน่ะค่ะที่ว่าซ่องเพิ่นนั่น เพิ่นลงกดอีหยังบ่รู้ดอกพี่น้องบ่รู้นำเพิ่นเนาะเพิ่นลงกดอีหยังบ่ค่ะอันซ่องก็เลยลบหายไปเลย
ลบไปครับ
วิดีโอที่สร้างมาอีหยังนั้นเสียหายไปหมดนะค่ะ ก็ฝากพี่น้องนำสำหรับพี่น้อง FC พี่บ่าวเคนนำเนาะแต่ก็
ไม่ใช่ช่องใหม่นะครับ
FC สาวเฉิ่มนะคะฝากไปกดติดตามเนาะ
นั่นครับอันช่อง
ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นล่ะค่ะเพราะว่า ข้อมูลนี่อย่างในช่องน่ะมันหายหมดเลยพี่น้องเท่ากับว่าเริ่มสร้างใหม่เนาะ
ทำศูนย์ครับ
เริ่มศูนย์ค่ะก็เปลี่ยนเป็นช่องอะไร
บ่าวเคนสาวติ๊กครับ
บ่าวเคนสาวติ๊กเด้อพี่น้องก็ไปติดตามให้นำเด้อค่ะ ก็สมกับซอยได้ที่ว่า
ใส่ได้แต่เน้นเท่าบ่รู้จัก
ซอยได้ที่ว่า เขาไม่รู้อย่างน้ำเพิ่นเนาะ
แม่นครับเราก็ใส่ได้ทั้งที่โปรโมทให้เพิ่นซะครับ
แล้วเสริมกับซอยได้เพราะว่าพี่เพิ่นก็ดีน้ำเคยดีน้ำอันดีน้ำยกค่ะ
แม่น เพิ่นก็โทรมา
เวลาบ่มีหยังเสร็จแล้วเสริมกะ บ่แม่นเวลาบ่มีหยัง เวลาที่บ่เข้าใจหยังแรกๆตะกี้เนาะ
นะ
เราก็เคยโทรไปหาเพิ่น
เพิ่นก็โทรบอกอยู่ครับ
เพิ่นก็
โทรมาคุยกันแต่เช้าอยู่เนาะ
คุยกันอยู่ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้นอนเลยเนาะเพิ่น
เข้าใจเลย
เขาก็บ่สามารถเฮ็ดหยังช่วยเพิ่นได้เราก็ได้โปรโมตช่วยเพิ่นครับพี่น้อง
แล้วก็ส่งกำลังใจ เข้าใจเพิ่นเลย
ค่อยสั่งมาได้พี่น้องเมื่อยครับ
ก็สิสั่งมาแล้ว ขนาดเฮาน่ะ ยังบ่ได้เจอเหตุการณ์คือเพิ่นเฮาก็ต้องคอยระวังจั่งซี้ล่ะเนี่ยเพราะว่าเสริมแฮ่งบ่มีความรู้เท่าเพิ่นซ้ำค่ะ
พ่อเป็นน้ำหลาน
แล้วตนลูก บ่แล้วก็ได้ ลูกป่วยค่ะ สิมีพี่น้องหลายท่านก็สิอาจถามว่าคือบ่พาเพิ่นไปหาหมอเนาะ เฮาอั่นเอิ้นว่าอิหยังล่ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง มันเกิดเหตุการณ์แบบจั่งใดล่ะเฮาเอิ้นน่ะเนาะ คล้ายๆว่า จั่งใดวะบอกบ่ถูก หมาอัน
บ่าวร้านเพิ่นถือ
โบราณมันถือ <laughs> เราก็ยังบ่เชื่ออีกว่าเราก็ให้อาหารเพิ่นน่ะปกติเนาะเธอเนาะบ่มีหยังผิดแปลกจั่งซี้นะพี่น้อง
นั่น
แต่บัดนี้น่ะ
ตัวที่แยกไปก็เป็น
อันโตฝอยทองน่ะ หลานอันอยากเอาไปนอนนำเอาไปไว้บ้าน เพิ่นอันจั่งซี้นะเสริมก็เลยว่าหลานก็ครอบครัวดอกน้องไผอิหยังก็ครอบครัวก็คงบ่ได้ให้เพิ่นแยกกันบัดนี้ก็เลยให้เพิ่นเอาไปน่ะโตหนึ่งเนาะเธอเนาะ
แม่น
เอาให้เพิ่นเอาไปโตหนึ่งพี่น้อง ไปฮอดมื้อแรกน้องสะใภ้ก็โทรมาบอกอยู่ว่า
หนาว
เพิ่นเหงา และเพิ่นอาเจียนเนาะ
แม่น
ซึ่งแบบว่าบ่มีอิหยังเกิดขึ้นน่ะ บัดนี้เนาะค่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยอาเจียนบัดนี้พี่น้องเพิ่นก็เลยอาเจียนบัดนี้ มื้อต่อมาน่ะเนาะเราก็บ่ได้คิดอิหยังว่าหมาเราก็ยังสุขภาพดียามมื้อเช้าของที่ว่าโทรมาน่ะก็เป็นอาการเดียวกันแปลกอยู่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เป็นอิหยังดอกแค่แปลกว่าบ่มากินข้าวแล้วก็หายตัวไปโดนัทน่ะหายไป
พอมาพ้อ
ซึ่งเราอะ ไปนำแล้วเนาะเธอเนาะ
ไปนำแล้วบ่เห็น
ไปนำแล้วบ่เห็นพี่น้องบัดที่แท้น่ะเพิ่นน่ะ เข้าไปหม่นอยู่ใน
ต้นยูคา
เราบ่รู้ว่าเข้าไปหม่นดอกแต่ว่าหรือว่าเพิ่นอาจจะเข้าไป ตอนเพิ่นจะจบชีวิตนั่นเนาะเข้าไปอยู่ในหั้นเพิ่งจะมาเห็นมื้อนี้เด้อพี่น้อง น้องโดนัท ตายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เลย เอากลับคืนมาล่ะเอาฝอยทองกลับคืนมา ลองเบิ่งค่ะ แล้วจะเสริมกับต้มข้าวให้เพิ่น แต่ก็กินกันบ่ค่อยได้ ก็เลยซื้อยามาให้กิน เนาะพี่น้องก็รอรักษาไปก่อนแล้วก็ ดูแลเพิ่นไว้ในตู้ บ่แม่นปิดอับเด้อค่ะในตู้แบบว่าจะเสริมเอาตู้จากบ้านตู้เก่านั่นน่ะ เอามาไว้ให้ก่อนมันบังลมบังหยังได้เนาะค่ะแต่ว่ามันก็มีรูมีหยังมีกระจกมีหยังน่ะ นั่นล่ะจะเสริมก็เลยเอามาเอาเพิ่นใส่ตะกร้าแล้วเอาไว้ในตู้แยกเป็นตู้ไว้ ก็จะมีฝอยทองที่ว่ากลับมาแล้วบ่ยอมเข้าเนาะ
แม่นเพิ่นแข็งแรงกว่าหมู่
เพิ่นแข็งแรงกว่าหมู่ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นฉันว่าย้านเพิ่นเป็นหัวหน้าพรรค อันนี้ไปปึ๊บเพิ่นคิดฮอดกันโลด
แต่ตอนนี้ก็ยังบ่สบายใจเนาะเธอเนาะเพราะว่าท้องหยิบน่ะ
แม่น พ่อเพิ่นยัง เขาหยิบเสีย
ท้องหยิบหายไปอีกแล้วพี่น้อง นี่แหละเป็นสาเหตุหนึ่งที่บ่มักเลี้ยง ที่บ่มักเลี้ยง เขาเลี้ยงแล้วเขาก็ฮักนะพี่น้อง เพราะมันหายไปทั้งนั้น บ่อยากเสียใจ ยิ่งอันสเสริมเคยแบบว่าสัญญาไว้ว่าจะบ่เลี้ยงหมาอีกพุ่นเด้
โอ้หนาวแล้วนะ
ตอนนี้ว่าหมาตัวแรกของชีวิตของครอบครัวเนาะ เพิ่นตายแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ ทุกคนน่ะเสียใจหมด ก็เลยคิดว่าจะบ่เลี้ยงหมาอีก
คือมาทันอยู่เนี่ย
หมาทันแล้วเนาะ
มาเอาเถอะน่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าสิบ่เลี้ยงหมาอีก สุดท้ายเนาะค่ะ เพิ่นออกมาเนาะเราก็บ่รู้ว่า เราบ่ได้ทำ หมาที่เอามาเลี้ยงหมาแม่เพิ่นน่ะ เรา ขอมาเลี้ยงนะเพิ่นจะเอาไปฆ่าน่ะพี่น้องเอาง่ายๆซะ ขอสมพี่ง่ายล่ะ
โอ้เย็นดีพี่น้อง
ก็บ่ได้พาไปเฮ็ดหมันเฮ็ดหยัง ก็จนได้หกเจ้าโตนี่มา ก็เลยได้ฮักได้แพงบัดเนี่ย มันมาถูกยาเบื่อบ่คือเนาะเธอเนาะ
บ่แม่น
ผู้ใดสิเบื่อบ่ล่ะสุดๆก็บ่อยากคิดนะ อีหลีเดะ
เพิ่นย้านอย่างเดียวเพิ่นย้านไปทางอื่นซี้นะ
คือแล่นไปทางอื่นไปกินหมาบุเนี่ย
อืม
เนาะ นั่นแหละหลายๆอย่าง พอน้ำลายฟูมปากตลอดเนาะเธอเนาะ
คือบักโทนเนาะ โทน
บ่ แก้ได้บ่
แก้ได้บักโทน ตัวมะขูด แต่สิอย่าเบื่อแต่ฉันบ่แม่นดอก แต่มือไฟท้องไปเพิ่นเศร้าเลย
มาแรกคอกแรกเนี่ยเพิ่นบ่ให้ผู้ใด ถ้าให้ก็คือให้ไปเป็นนำกันหมด กินข้าวสวยบ่ได้จังมาเถอะ ข้าวสวยแล้วมันแห้งแล้วเป็นหยังบุพี่น้อง อืม หนาวเนี่ย
เย็น อยู่กลางทุ่งพี่น้อง
เพิ่นค่อนข้างที่จะ
ยังเย็น
control ยากอัน คันเราจับเพิ่นมาไว้ใน บ้านแนวเฮ็ดให้ เพิ่นบ่ยอมเนาะเธอเนาะ
นี่เขา
นี่คือเก่า แต่ว่าจะมีตัวหนึ่งที่ว่ารู้ คืออั่น ซาลาเปา
ลูกซ้ายครับ
ลูกสาว
ลูกแก้วหัวแหวนมา
<laughs> เพิ่นจะรู้ เพิ่นจะรู้เด้อ แต่ถามว่าเพิ่นดื้อบ่ช่วงนี้เพิ่นก็บ่มีตัวใดที่ดื้อเนาะเธอเนาะ
หนาว
อืม
ลมหนาวพี่น้อง
แฮ่งอยู่ทุ่งอยู่นาเนาะพี่น้อง
โอ้หนาว
บ่อยากคิดเด้อพี่น้องหนาวอีหลี ระบบป้องกันความหนาวของบ้านเรา คือการได้ดังไฟผิงแล้วค่ะ ดังไฟผิง แล้วก็ใส่เสื้อเครื่องนุ่มห่มให้มันแน่นหนา ตอนนี้ระบบจากองศาเราก็บ่รู้
ก็ทำนั่นใช่ปะ
เธอกินข้าวบ่หมดอีกละ กินให้หมดได้น่ะ
หนาวพี่น้อง
กินข้าวบ่หมดก็บาป เฮ้ยบอกนี่หว่า
แบบว่า อุณหภูมิ
<laughs> อุณหภูมิบ่ โทรศัพท์ในหัวดำเอาให้พี่น้องเบิ่งนี่
17 องศา
17 องศาพี่น้อง พี่หอยอย่างเหรอ
<laughs> โอ้ย
พี่แก้วซื้อให้ค่ะ พี่แก้วดอกบานบ่รู้เลย เธอไปเปลี่ยนเคสกับสีไม้อยู่ที่นั่นเหรอ
มันก็ไม่อยากไปฮะ
ใส่ไปเนาะเธอเนาะบ่ได้เฮ็ดอีหยังหลาย เอาไว้โทรหาตาพ่อแม่แล้วก็สะสมของเราน่ะ
เดี๋ยวนี้ 17 องศา
อิ่มแล้วพี่น้อง หนาวค่ะบ่ไหวดอกพี่น้อง จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะคลิปนี้ก็เอาไอ้วิธีทำโยยมาฝากพี่น้องอีกเนาะค่ะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องบางท่านบ่แม่นใส่เฉพาะอันเป็ดเนาะค่ะใส่ได้หมด หมูไก่เป็ด เนื้อหยังได้หมดเด้อค่ะจังใดก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สเฉียมฮักพี่น้องเด้อค่ะ